กดเลย กดเลย
ระเบียงบนระเบียงบนสามระเบียงบนสามตาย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 
เอ็น เอ ใคร เอ็น เอ วะ
Hardpoint contested.
พี่ถามอะไร
Hardpoint lost.
กูเองเอ็นเอกูเอง
อ๋อ ไอ้เรากดแข่งกันไม่ได้แล้วจะมาเตะ
Friendly Shock R C is ready. Friendly Shock R C is coming.
ใครเปลี่ยนปืนแล้วเปลี่ยนปืนแล้วมา
ระเบียงบนไม่มีไม่ใช่หรอเพิ่งมา
Hardpoint is ours.
ระเบียงหน้าพี่
ระเบียงบน
มันอยู่อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่บางแคอยู่ไม่ได้
จริงๆเลยแต่ไหมเนี่ยแม่งน่ารำคาญ
พี่มา
ตรงกลาง
เพราะใครก็ไม่รู้แถวเนี้ย
เอ้าแฟด
เล็กมูมูมูรถไฟมูรถไฟ
บ้านไม้ฮะ
ตายแข่งหน้าได้สองมากูใช้แน่ไอ้เหี้ย
พี่มูมูต้องแบกละ
ไม่ต้องบอกกูใช้แน่นอน
The enemy has the bomb.
กูเกือบเละมากเลยมีสองตัว
Enemy contact.
หลังเข้าแล้ว
ดูทั้งสองด้วยดูทั้งสองด้วย
โอ้ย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 ไฟรถไฟ
รถไฟได้นะคะ
มูไปดูหลังให้หลังมาหลังมา
โอ้ยด้านหลังแม่ง
อีเหี้ยหลังสไนตึกเอชั้นสามอ่ะชั้นสามชั้นชั้นชั้นนั่นอ่ะเออผู้บิน
Hunter killer drone deployed.
ขอโทษ
Recon standing by. Repeat.
U A V recon is standing by. Friendly Shock R C is ready.
เฮ้ยโมโหจังวะ เหี้ยเน็ต
Keep on them. We're winning this one.
เอเชีย
เฮ้ยเน็ตกูเป็นไรวะไอ้เหี้ย ตอนนี้เขาบอกจะโยนนะพี่เอ็กซ์แต่ผมโยนพี่อีก
เอ้ยเหี้ย มันจากไหนวะมันเกิดไหนตั้งแต่ไอ้
กดกด
ยิง เอ้ยใครดูทีเลยเอ้ยเอเร็ว
ยิ้มได้แล้วนี่
เออ เจ้าเจ้าตีปะ เดี๋ยวต้องเติมไปให้
เฮ้ยอีเหี้ยกายอยู่ใน พอ กูแรดไล่เหี้ย
โอ้ยเจ๊กายมาตรฐานมาตรฐาน เดี๋ยวมันเอง